ปีระกาเนี่ยปีที่แล้วคือปี 66 บอกว่าชงนะอาจารย์โอ
ใช่ครับ
ปีนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โห
โอ้
ปีนี้ปีระกาก็ยังตื่นเต้นไม่เบาเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับผม
ปีนี้เป็นปีแห่งการแข่งขัน
อืม
แสดงออกพิสูจน์ความสามารถอีกหนึ่งปีนะแต่ว่าปีนี้คนเกิดปีระกาเนี่ยเขาจะกำลังใจดีขึ้นเขาฮึกเหิม
ครับ อืม อ่า
เขาพร้อมที่จะต่อสู้เขาพร้อมที่จะผจญภัย
อ่า
ปีนี้ปีระกาอยากจะผจญภัยอยากจะทำอะไรที่มันจะได้ ออกพื้นที่ตื่นเต้นไปเจอกับสิ่งใหม่ๆคุณอยากจะตื่นเต้นกับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆแล้วสำหรับคนที่เกิดปีระกา
แสดงว่าคนปีละกาปีนี้มันเป็นปีเหมือนมอง
ติดปีก
เหมือนแบบเขาเรียกว่ากระโจนไปข้างหน้า
ใช่
ผจญภัย
ผจญภัย
สิ่งที่ตื่นเต้นจะลังรอคุณอยู่
ใช่เขาชอบ adventure หน่อยนะสำหรับคนที่เกิดปีระกาเพราะฉะนั้นปีนี้คนเกิดปีระกาพร้อมมากกับการต่อสู้พร้อมกับการได้เจอชีวิตใหม่บ่อน้ำใหม่ถ้าเป็นเรื่องของงานก็มีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเอามาเลยคนเกิดปีระกาพร้อมที่จะรับมือนายว่ายังไงลูกน้องทำได้ทั้งหมดนะ
ประมาณนี้ นะฮะ อืม เออหรือไม่ก็ปีละกามีเกณฑ์เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้นะ
เป็นไปได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นปีนี้โดดเด่นนะ
ครับอาจจะไปสอบผอเป็นใหญ่เป็นโตตำแหน่งสูง
ปีระกานะ ใช่
ถ้าเป็นในเรื่องธุรกิจก็เติบโตใหญ่ขึ้น่
ใช ถ้าคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษามองหามหาลัยเนี่ยบอกได้คุณก็ได้มหาลัยใหญ่ๆนะ
มีชื่อเสียง
ได้มใหญ่ๆมีข่าวดีเรื่องมหาลัยพร้อมที่จะไปลุยเกี่ยวกับการเป็นนิสิตนักศึกษา
อ่า เอ้ย
มดังๆเกิดขึ้นก็ได้
สุดยอด
ใช่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินปีนี้คุณมีคน support ไม่ต้องกลัวขอให้คุณพร้อมที่จะตั้งมั่นในการเผชิญว่าคุณอยากทำอะไรดวงชะตาเรื่องการเงินคุณเนี่ยมี
อืม
back ดี
อืม
คุณจะมีคนคอยสนับสนุนคอยให้โอกาสหรือคุณจะมีช่องทางในการหารายได้เสริมเพราะนั้นปีนี้ใช้เงินอย่างมีความสุขขอให้มีสติกับการใช้เงินอย่าฟุ่มเฟือยเกินเหตุก็พอ
ครับ
นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักระมัดระวังมีคนเข้ามาพร้อมกัน2 คน้
โอ
คนเกิดปีระกาปีนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเนื่องจากว่าโปรไฟล์ดีโปรไฟล์เลิศ
อืม ครับ
ปีนี้มีอะไรเข้ามาทำให้คนเกิดปีระกามีความโดดเด่นในตนเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักมันก็จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นสับสนกับการเลือกคู่แต่
อืม เออ
ใครที่มีคู่อยู่แล้วปีนี้ก็อาจจะทำให้คุณต้องพินิจพิเคราะห์เกี่ยวกับการคบคนนิดนึงอย่าให้เกิดปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ของก็เป็นพอสำหรับคนที่เกิดปีระกา
อืม โอ้ปีละการนี่ความรักเน้นคนตัวใหญ่ได้นะ
ใช่
ตัวใหญ่อายุมากคนสูงวัย
จริง นะ ประมาณนั้น
มีเสน่ห์ตรงนั้นเลยทีเดียว